โอ้
โอ้ได้กินได้กินแล้วโอ้ได้กินผงกะหรี่แล้ว ได้กินแล้วครับผงกะหรี่ครับ
ได้กินแล้วเกือบบ่ได้กิน
เตะดังเลยครับผงกะหรี่เตะเกือบไงายหลังเมื่อกี้
เงื่อนไฟดับแล้วบ่ลูกพี่
แม่นบอก
เทคแล้วคือมิดแท้
เออเนาะโอ้ย
แก๊สเมิดเถอะวะ
แค่มดโอ้ย
อย่าไปจับมันสิดาดมือ โอ้ย
เตาสีส้มมัน โอ้โห แรงโพดบ่นี่ สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับ เลาะไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับผม มื้อนี้ บ่มีวี่แววของเพื่อนที่ โทรมาว่าให้ไปกินหม้อใดมื้อนี้ครับ ก็เลย ออกมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ เถียงนาของ พี่ของน้องครับไม่ของผมดอกเถียงนี้บ่เคยมาจากเทื่อครับเทื่อแรกครับผม คลิปก่อนเราไป น้องสู่เขาได้ของฝากติดไม้ติดมือมาเป็น อย่าง มีหน่อไม้เนาะ
อืม
หน่อไม้แล้วก็
กระปู
ปูภูเขาแล้วก็
หอยแมงภู่
หอยภู หอยภูไปซื้อเอา ซุปเปอร์ แล้วก็มี ถั่วดินถั่วลิสง อันนี้ถั่วดินเรากินหมดแล้ว หน่อไม้เราก็ต้มเราก็แกงกินหมดแล้ว เหลือแต่ปูครับ ปูกับหอยแมงภู่เราซื้อไว้ในตู้เย็นอยู่ วันนี้ก็เลยปะตัดสินใจที่มากับครูแคท มาทำกินคนละเมนู ให้ครูแคทเลือกเมนูอย่างเพื่อนว่าเพื่อนเลือก ปูผัดผงกะหรี่ สำหรับผมครับ หอยแมงภู่ทอด กรอบเหมือนทอดแป้งกรอบ
เดี๋ยวที่
จักจะเป็นยังไงครับตัวนี้ ให้เวลาศึกษาคนละ5
มันสิออกมาเป็นอยู่
นาทีใน YouTube <laughs> อาจจะเฮ็ด ถึกปาก ต้องให้คนกิน ให้คนอื่นชิมบ่ให้เจ้าของชิมว่าแซ่บเด้อ ตกลงกันแล้ว2 คนครับตอนนี้ครับ
ไปแพ้เสีย
ติดตามเบิ่งครับ ไปสิมีไผแพ้เด้อ <laughs> มีแต่ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บไปเลย ต้อง ถ้าย้องกันก็สิย้องคืนเด้อ <laughs> ถ้าประชมกันก็ประชมต่างคนต่างชมโอเค ครับ ให้คุณตอนนี้ครับ
ครับ
ครูแคทของเราเริ่มแล้วครับ เริ่มเปิดบ่เป็นแล้วครับ
เคยดังแต่ไฟ
Okay.
เมนู battle ของเรา
แถมให้เตะ
เอาโอเคโอเคโอเคเพิ่นว่า เบิ่งมาเต็มที่5 นาที ไม่มีผิดสูตร ปูภูเขาผัดผงเคอรี่ นี่ครับ วัตถุดิบของเราอันนี้น้ำซุปเพชรมาแต่เฮือนแล้วครับบ่ว่ากันเรื่องนี้
ที่ห่อลงมา
ปูก็ชำแหละมาแต่เฮือนเลยครับผ้าครึ่งมาแต่เฮือนแล้ว เพราะอยู่นี่บ่มีอุปกรณ์ครับ ไม่ใช่เถียงของเราเถียงของ คนอื่น เอาครับ
กระเทียมลงไป
ปานมืออาชีพเนาะ
โอ้บ่ธรรมดา
กระทะกระทะไป ใส่กระทะ มืออาชีพเลย
ไปขายโรตี ปิดเทอมนี่
ว่าขายลอตเตอรี่
อาทิตย์เก่าเลยนะ ละกินน้ำ น้ำกาปูลงไป แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย
มันปูกันต้องเนื้อหลายปูปูบ้านเรา ปูนาเนื้อหลาย เชื่อครับเชื่อครับ ไอ้กาก็ไปแห้ง ไปแห้ง
อ่อนแล้วได้หรอ
เนาะแล้วแต่ บอกแต่ว่าบอกแล้วแต่ไผแต่มัน
เดี๋ยวใส่น้ำ
โอ้โอเคมันไปบ่ทั่วครับต้องเอาน้ำเลี้ยงครับ อืม แต่ถ้าอันเก่าตั้งก็สมดุล
ตามพื้นที่ตามพื้นที่
อืม โอ้ เหลืองอองตอง เหลืองอองตองครับ ลุกขึ้นมา อืม
คนยากเลย
ภาคบังคับ
ได้หมด
บรรยากาศมันก็ได้คุณ เห็นที่สิ พ่นปู นี่มาให้ปูผัดผงกะหรี่เนี่ย ทุ่งนาเซ้ย
เมนูใหม่เมนูใหม่บ่มีใครเฮ็ดแบบนี้ดอก
เออ โอ้โห
ดีแล้วก็บ่ซื้อไว้พันเจ้ากิน ขั้นตอนสำคัญ แล้วก็ราดลงไป
ดูกัน เริ่มกินแล้วโอ้ ศึกษามาดีมาก
เฮ้ยแต่เก่า ตะกี้สมัยยังบ่าวเฮ็ดงานภัตตาคาร
ล้างจาน
ไปล้างจาน เจ้าคือหูวะพวกคนบ่เคยบอกใครเลยได้นี่
โอ้ได้กินได้กินแล้วโอ้ได้กินผงกะหรี่แล้ว
โอ้
ได้กินแล้วครับผงกะหรี่ครับ
กินแล้วเกือบบ่ได้กิน
เตะดังนะครับผงกะหรี่เตะเกือบไงหลังเมื่อกี้
ผักลง หอมลง
หลายๆคน เทหมดบน เทใส่จานหมดบน
บ่หมด
หมดก็ให้หมด โอ้พร้อมแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับ เชฟภูเก็ตของเรา พร้อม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  พร้อมกินครับพร้อมกิน โอเคครับพี่น้องครับ ถึงที่เราไปเบื้องตอนกินกันวันนี้ครับ ครับ เดี๋ยวถึงคิวของผมเลยครับ ผมก็
เมนูหยังนะลืมเลย
หอยทอดแป้งกรอบ หอยมันก็ต้องกรอบนี้
ถ้ามันบอก ถ้าประกอบเลยสิ
ก็เหมือนกันครับ แป้งก็ตีมาแต่บ้านเลยครับ ผสมมาแต่บ้านแล้วอยู่นี่มันมีอุปกรณ์ก็ คล้ายๆกับปูอะไรปูผัดผงกะหรี่กับผสมน้ำซุปมาแต่บ้านนี่ก็ เอ้าผมจะ ชั่งตวงอะไรก็รู้ว่า ในช่องมันบ่ ให้ทอดทีละ เท่าไหร่ ทอดทีละจานจานพอดีคนกินนะครับ แต่ผมนี่รวมเลยมื้อนี้ <laughs> จัดเต็มเลยทอดครั้งเดียว
เดี๋ยวเอามาเป็นหมู่เป็นจานแล้วก็ย่ามัน
เป็นบันได เราจะทอดครั้งเดียวครับ ปกติเราทอดมือสมัครเล่นก็จะทอดทีละจานแล้วชิมดูชิมดูชิมดู ถูกใจแล้วก็ค่อยทำให้เพื่อนกิน <laughs> แต่วันนี้เราจับจูดครับ ถ้าไม่กินเราจะห่อครับ
เอามาไม่ให้มา
โอ้ยคนนี้แล้ว นี่ครับ เราจะใช้ เครื่องตวงนะครับ แก้วตวงเลยครับ เหยือกตวงเลยครับ โอ้ สงสัยหอยลายก็แป้งด้วยนี่ บอกว่ากันครับ ครั้งแรกของผมคือกันครับนี่ครับ นั่นแหละนิสัยมักนำกินของเขาหลาย มาทำเองก็เป็นแบบนี้ ชอบแต่ตามไปกินของคนอื่น รู้จักทำกินซะบ้าง
นอนท่ากิน
แม่น ลงทุนซะบ้าง ลงทุน นี่จะลงทุนไปหาเขา ไปกินกับเขาแบบไม่ลงทุนซื้อกินเองทำเอง อ๋อ ถูกเตาติดอยู่ว่ามัน ไฟกลางๆ ตามคลิปก็บอกไฟกลางๆครับ กลางพอไหม กลาง
เอาเลยนะ คะแนนอย่าให้มันแล่น มันแล่นแล้วลงพุ่งเลย
ถ้าของเรามีน้ำอยู่ครับบ่มีอัน ไม่มีผ้าเช็ดโอ้กระซัง ระวัง
ถอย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 
ระวังระวัง
เป็นตัว
ระวังครับเอาใจฮ้อนใจฮ้อน เพราะผม ตั้งที่หลัง มีการ ตั้งกระทะให้ตรงครับ ให้พื้นเรียบจักหน่อย มีอย่างมาหอง มารองฐาน
เพิ่นมีประสบการณ์
ประสบการณ์จากคลิป จากครั้งก่อน จากคนก่อนโอ้ฮ้อน <laughs> ประสบการณ์บ่มี
เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดิซั่น
ว่าเห็นบ่ถึงน้ำเลยนี่
เออ
เออ นั่นแหละ น้ำมันยังบ่แห้งถอดก่อน เอ้า มา ก็จะไฟไหม้พร้อมป่ะนี่ สุกแล้วหุกของเรา โอ้ย น้ำมันคว่ำ บ่พอน้ำมัน
ได้หมดหั่นนะ โอ้ หมดอันนี้นะ
เอาครั้งเดียวเลยครับ ครั้งเดียวพอเลยครับ
ถ้ามันบ่สุกเลยสะ
ต้องสุกแหม ต้องสุกแหม ต้องสุก เอาให้บางๆ ก่อนครับ ต้องสุก ต้องสุก สวดท่องไว้ในใจ ต้องสุก
บ่สุกก็สุกเอาเนาะ
ครับผม ของแพง ของอาหารทะเลหายาก
นะ
แซ่บก็ต้องกิน
บ่แม่นได้มาจากหนองสูงบ่
ได้มาตอนกลับจากหนองสูงไปแวะเอา แวะซื้ออยู่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตครับผม ร้านแช่ ร้านอย่างว่าขายของแช่แข็ง
จักชื่อบ่ได้
เป็นแผ่นแล้ว รู้สึกว่ามันจะเหมือนของเขา 80% เลยครับ
ตอน 75 ไป ไข่ใส่ไข่อีก สูตรจากยูทูบเช่นเคย
เน้นไข่ครับ นี่ โอ้ ปลา
ปลามันบ่ดีเลยว่ะ
ได้เสียงนก เสียงกา เสียงปลา เสียงปิงพร้อม
ปิงก็ได้ยินหมดเลยเนี่ย
มันคล้องจองลงไปหมด เอ้า
ได้อยู่ ปิง ปิง แม่นไฟดับแล้วบ่ลูกพี่
แม่นบ่
เล็กแล้วคือมิดแท้
เออเนาะ โอ้ย
แก๊สหมดแล้ว
แก๊สหมด โอ้ย
อย่าไปจับมันสิดาดมือ โอ้ย หมดอันนี้
มีสำรองครับ
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
ว้าว
คือบาดนี่เป็นตาได้กินอยู่ อันนี้ผัดเฮ็ดมิดซอยหม้อยอยู่
นั่นดิ
อ่าน ตายซ้ำ อ่าน <laughs> ที่มันได้ดังไฟจะไปแล้วนะ
โอ้นึกว่ามันหลายนี่
อันนี้ก็มดบ่ได้เนี่ย
จักว่ามันหลายอยู่นะ
สิไหน
มันมีอยู่ไหน
เออมีอยู่ ใช่ไหมใช่ไหม เออห่าน
อืม
บ่ได้กินเลยค่อยว่า
โง่กำลังจะโชว์
โอ้ยชิบหายเก็ตเลยเอา
ครับ พักเบรกมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> ต่อครึ่งหลังครับผม <laughs> แก๊สมืดไปหาแก๊สมาโอ้ยบันเทิงนะคลิปนี้ <laughs> บันเทิงที่สุดเลยคลิปนี้
สิได้อยู่บ่เนี่ย
รสชาติมันไม่แน่นอนว่ามันบ่ต่อเนื่องนะ คิดว่ารสชาติไม่ได้ แต่ก็ ต้องทำครับ
ได้อยู่บ่ล่ะ
เพื่อความสุขของพี่น้อง
โอ้ได้เสยแต่ว่าเป็นน้ำแก๊ส
เป็นป๋อง
โอ้ ซีก็แย่อยู่
ต่อครับผม ต่อครับต่อ <laughs> ลืมหรือว่านี่ขั้นตอน ที่เบิ่งจากคลิปนะลืมเลยวิธีทำนะ
ใส่ซะไปรถ
มันเป็นแผ่นก็ให้ เข้าเนื้อกันกับหอยก่อน
ตลก
สาธุขอให้คลิปนี้ปังๆนะเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้แบบเป็นธรรมชาติที่สุดไม่ได้ตัดแต่งตัดต่อ หมดก็หมดจริง
ตายเอาแต่ของมันเมดมาเลยเนี่ย
ปกติ
มันก็มีอยู่ได้หล่ะนี่
ปกติไม่ค่อยได้ใช้ อัน เตาแก๊สอันปิกนิกออกไปครับนี่จะใช้เตาถ่านเลยเนาะ
มันจะดังไฟ
เออนอกจากอยู่บ้านใช้เตาปิกนิกอันรุ่นจะกิโล
5 บ่ 6 โล
5 โล 6 โล เตาสีส้มมัน โอ้โห แรงโพดบ่นี่
โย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 
แบ่งเป็นสี่ส่วนครับ
ปีนบกคือทอดไข่บ่ได้บ่ ปีนบกคือทอดไข่นี่
บ่ได้
เป็นไง
แตกแน่นอน
ไป
อ๋อหมายถึงว่าตัวตัดนะบ่
อืม
ว้าว
ขิวแล้วขิวแล้ว
อยู่แล้ว
เฮ็ดงามๆดีกว่า
อย่าเผาอย่าเผาเดี๋ยวมันไหม้ก่อน <laughs> ไม่ไหม้นะไม่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม
โอ้เหนียวมากเหนียวมาก <laughs> เพราะว่ามัน <laughs> ปั่นพิซซ่าเลย <laughs> อืม
โอ้หน้าเขามางามเลย
แม่นบ่
เละเลยบัดนี้
โอ้ตัวนี้มันกว่านะ
เกี่ยลงไปหากันเนาะเกี่ยลงไป
ถั่วงอกยังไม่ใส่เลย ผมว่ามันไฟแห้งพอได้ กระเทียมให้เหลือ แป้งกรอบหรือแป้งนุ่มมาดิ ไหม้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแบบไม่ไหม
เอากินให้ลองเบิ้ง
ใส่กระดาษซับมันก็ได้ธรรมดา ใส่เป็นกระทะเลยค่ะ
ลอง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  ว้าวไข่
หอมเลย
ไข่เนี่ยโอ้ สุดยอด ออกสีเหลือง มันบ่ไหม้ไข่นะ โอ้ประชันกันแล้วประชันกันแล้ว นี่เขาสินั่งเฮียนกินได้บัด โอ้ลืมหัวหอมอีกลืมเพิ่มผักชีน้ำลืม
มีแต่แนวลืมเลย
มันชุกละหกพด น้ำจิ้มครับ
อันนี้ซอส พริก
ซอสน้ำจิ้มไก่กับนั้น
เอาไว้ไกลเลยที่ความ
น้ำจิ้มไก่กับ ซอสพริกแม่แหละ ครับ ตอนนี้ก็ถึงคราว battle ในการชิมเลยครับพี่น้อง ต่างคนต่างชิมอาหารของคนอื่นไม่ชิมของตัวเองนะชิมก็ได้แต่ ให้คะแนนอาหารของคนอื่น
ความจริงเลยแม่นบ่
ความจริงเลย ผมก่อนด้วยครับ นี่อาหาร ของบักคูแคท โอ้ย
แซ่บ
โอเค ถือว่าอยากติดเค็มหน่อยนึงครับ แต่เอากินกับข้าวสวยโอเคเลย เนาะ ลองดู
เดี๋ยว ต้องชิมเป็นสองคำเลย คำแรกชิมแบบมีน้ำจิ้มก่อน
นี่ขอติเจ้าเองครับ ขอติเจ้าของครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ ชิมแบบบ่มีน้ำจิ้มก่อน เมื่อกี้มันได้กลิ่นซอสไง อันนี้บ่มีซอส แป้งมันหลาย แล้วก็อยากออกเค็มๆ จังหน่อย มันเลยแข็ง
แล้วบ่คือคำเว้าอีกว่า เฮ็ดมันกรอบ แป้งบ่กรอบ เป็นแป้งนุ่มเนาะ ผสมแป้งผิดวิธีแล้ว ถือว่าเป็นอันบทเรียนครับผม
ถ้าบ่ใส่น้ำจิ้มเนี่ย กินบ่ได้ เค็ม
Oh no!
มันมีแนวแก้บ่
สุดยอดครับ กินได้ กินได้ กิน มือดีกว่า
แนวแก้เฮาได้ซะ แนวแก้เฮาได้ซะ
บ่ได้จ่งมากินนำข้าวบ่
มันบ่มีข้าวอยู่แล้ว มาเป็นกับแกล้มซะ
ห่อมาเฮือนไหม
ห่อมาหยัง แกล้มเหล้า
ห่อให้พ่อให้แม่กินเนาะ ฝีมือ เฮ็ดครั้งแรก
โอ้ย เราสิให้ เราสิให้
ให้เรา
แซ่บแท้เลย เอาไปว่ะ แล้วเราเหลียวเห็นมันซื้อกับแกล้มไปแล้วก็ว่า เฮ้ย ซื้ออาหารไป อ้าว เปลืองเหล้ากูแล้ว สุดนี้เลยว่า
แล้วแต่ไปหามาซะ
กินท่าค่อยเด้อ หาแนวแก้ก่อน มันแข็ง มันแอน
ช่วงนี้เป็นช่วงงานเทศกาลไหลเรือไฟครับ ตามทางมี โอ้ อยู่เถียงนานี่อยู่ใกล้ถนนครับพี่น้อง เขาเจ้าเริ่มทยอยไปเที่ยวแล้วครับ ไปเที่ยวในเมืองแล้วตอนนี้ วันนี้วันที่ 20 23 23 22 วันที่ 3 ของงานไหลเรือไฟปีนี้ครับผม ผมยังบ่ไปจักเทื่อ แต่ตอนไปทำงานอะ ตอนกลางวันไปประจำ หยุดแต่วันอาทิตย์ ที่ทำงานอยู่กลางงานไหลเรือไฟครับผม ไปจนเบื่อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมทำงาน เวลาผมไปทำงาน ผมต้องฝ่าอะไรเข้าไปถึงที่ทำงานแต่ละวัน คือนานมากใช่ไหม
โอ้ย เพื่อจะไปเจรจากับร้านค้าเนาะ
สิหมดเลย
กูว่า โอ้ย หมดแบบ นี่เนาะ กินข้าวแซ่บ
ก็ขอขอบคุณนั่นเจ้าของเถียงครับผม ที่ให้ ขออนุญาตเพิ่นหลายตั้งหลายหรือได้บ่มาทำจักเทื่อครับ ขออนุญาตเจ้าของเถียงว่า ขออนุญาตไปทำคลิปไปทำกินอยู่เถียงนี่เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นว่า โอ้ มาโลด มาโลด แต่เจ้าของเพิ่นไปธุระมื้อนี้ครับ สิ เมื่อเลยวะ
เออ
ไปแล้วเนาะ
อำลาพาจาก
อำลาพาจากครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปทุกคลิปครับ แม้ว่าสิเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็ตามครับ แต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ จั่งใดก็ Kiatnamkin ก็สิเสนอคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องครับ ติชมมาได้เลยครับ วันนี้
มาเร็วอย่างแพร่ลา
อีกแล้ว หลายเทื่อนะเขาเจ้า
เฮ็ดหยังบ่ออกเนาะ
เออ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ